อันอ้อยเนาะอ้อยก็กำลังขึ้น หญ้าก็แห้งขึ้นขึ้นขึ้นงามก็พี่น้อง อืม ดู หญ้ากำลังขึ้น สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง อืม มาอัปเดตป่าอ้อยเนาะ <laughs> มื้อนี้ได้ออกมาหน้าเจ้าของซุม อืม เป็นตะได้กินเหียกินแห้งบ่ นี่แหละจ้าอ้อยสองเดือนหาไรเนาะ ปลูกไม้จ้า อันสนฟักอันอ้อยเนาะอ้อยก็กำลังขึ้น หญ้าก็แห้งขึ้นขึ้นขึ้นงามก็ อืม เป็นตะได้กินเหียกินแห้งบ่ นี่แหละจ้าอ้อยสองเดือนหาไรเนาะ ปลูกไม้จ้า อันสนฟักเบิ้งขาเบิ้งข้างหลังจ้าลูกวันเด้อค่ะ เบิ้งเครื่องคุณ อืม เป็นทิวไปพุ่นละจ้ากำลังขึ้น กำลังสีได้กำลังสีงาม อืม เป็นตะได้กินเหียกินแห้งบ่ นี่แหละจ้าอ้อยสองเดือนหาไรเนาะ ปลูกไม้จ้า อันสนฟัง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง อืม มาอัปเดตป่าอ้อยเนาะ <laughs> มื้อนี้ได้ออกมาหน้าเจ้าของซุมเบิ้งขาเบิ้งข้างหลังจ้าลูกวันเด้อค่ะ เบิ้งเครื่องคุณ อืม เป็นทิวไปพุ่นละจ้ากำลังขึ้น กำลังสีได้กำลังสีงามมือกับไปตาหน้าอายเนาะค่ะ มื้อนี้ได้ออกมาเลาะอ้อยพี่น้องเบิ่งดูละอ้อยจารุวันอืมเทิงแห่งฝนบ่มาเด้จ้าพี่น้องฝนบ่เที่ยวเลยจ้า นี่ละอ้อยมือกับไปตาหน้าอายเนาะค่ะ มื้อนี้ได้ออกมาเลาะอ้อยพี่น้องเบิ่งดูละอ้อยจารุวันอืมเทิงแห่งฝนบ่มาเด้จ้าพี่น้องฝนบ่เที่ยวเลยจ้า นี่ละอ้อยสขอบคุณที่รับชมคลิปนะจ้าจารุวันมาอัปเดตป่าอ้อยให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ข้างหลังจารุวันนี่ล่ะอ้อยสองเดือนเนาะค่ะกับต้นทุนก็สูงอยู่เนาะสู้ๆไปค่ะพี่น้องบ๊ายบายพี่น้อง อืม ดู หญ้ากำลังขึ้นสองเดือนค่ะพี่น้อง อืมเบิ่งอรวดมุเจ้าเบิ่งอรวดนี่อ้อยสองเดือนเด้อค่ะ อืม เบิ่งนะคะโอ้ย อ้อยกำลังสิดีได้ฝากรับชมคลิปนะเด้อจ้าขอบคุณค่ะสองเดือนค่ะพี่น้อง อืมเบิ่งอรวดมุเจ้าเบิ่งอรวดนี่อ้อยสองเดือนเด้อค่ะ อืม เบิ่งนะคะโอ้ย อ้อยกำลังสิดี อันอ้อยเนาะอ้อยกำลังขึ้น หญ้าก็แห้งขึ้นขึ้นขึ้นงามก็แห้งก็แห้งคักคักพี่น้อง มองแรงก็แรงคักมอง มึงดู สิเฮ็ดจังไดสิได้ทุน อืม เฮ็ดจังไดขอบคุณที่รับชมคลิปนะจ้าจารุวันมาอัปเดตป่าอ้อยให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ข้างหลังจารุวันนี่ล่ะอ้อยสองเดือนเนาะค่ะกับต้นทุนก็สูงอยู่เนาะสู้ๆไปค่ะพี่น้องบ๊ายบายอ้อยอรวด <laughs> <laughs> เบิ่งค่ะเบิ่งข้างหลังจารุวรรณเด้อค่ะอืม นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะจ้าอ้อยสองเดือนเนาะค่ะเนาะ อืมมองสองเดือนค่ะพี่น้องอืมเบิ่งอรวดมื้อเจ้าเบิ่งอรวดนี่อ้อยสองเดือนเด้อค่ะอืม เบิ่งนะคะโอ้ย อ้อยกำลังสิดีทั้งพุ่นแห้งเบิดแล้วจ้าพี่น้อง ทั้งแห้งทั้งตาย อืมสิได้บ่ สิได้ค่าปุ๋ยขึ้นบ่พี่น้อง อืม เบิ่งค่ะสิได้ เฮ็ดจังไดสิได้อ้อยโอ้ย เลาะมาเบิ่งแก่นี่กัน ก็สิประมาณนี้ล่ะอืมไล่ละลูกคุณเด้ออืมฝนก็บ่มาให้ ฝนบ่เที่ยวเลยแล้งหลาย มีแต่หญ้า หญ้ากำลังขึ้นหญ้าก็บ่ย่านนั่น อันอ้อยเนาะอ้อยก็กำลังขึ้น หญ้าก็แห้งขึ้นขึ้นขึ้นงามก็เบิ่งค่ะเบิ่งข้างหลังจารุวรรณเด้อค่ะ เบิ่งเครื่องทุน อืม เป็นทิวไปพุ่นละจ้ากำลังขึ้น กำลังสีได้กำลังสีงาม อืม เป็นตะได้กินเหี่ยกินแห้งบ่ นี่ละจ้าอ้อยสองเดือนหาไรเนาะ ปลูกไม้จ้า อันสนฟังสิได้ เฮ็ดจังไดสิได้อ้อยโอ้ย เลาะมาเบิ่งแก่นี่กัน ก็สิประมาณนี้ล่ะ อืมไล่ละลูกคุณเด้ออืมฝนก็บ่มาให้ ฝนบ่เที่ยวเลยแล้งหลาย มีแต่หญ้า หญ้ากำลังขึ้นหญ้าก็บ่ย่านนั่น หาพี่น้องอืม มึงดู หญ้ากำลังขึ้น สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องอืม มาอัปเดตป่าอ้อยเนาะ <laughs> มื้อนี้ได้ออกมาหน้าเจ้าของซุ้มอันอ้อยเนาะอ้อยก็กำลังขึ้น หญ้าก็แห้งขึ้นขึ้นขึ้นงามก็องพุ่นแห้งเบิดแล้วจ้าพี่น้อง ทั้งแห้งทั้งตาย อืมสิได้บ่ สิได้ค่าปุ๋ยขึ้นบ่พี่น้อง อืม เบิ่งค่ะอ้อยอรวด <laughs> เบิ่งค่ะเบิ่งข้างหลังจารุวรรณเด้อค่ะอืม นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะจ้าอ้อยสองเดือนเนาะค่ะเนาะ อืมมองอ้อยอรวด <laughs> เบิ่งค่ะเบิ่งข้างหลังจารุวรรณเด้อค่ะอืม นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะจ้าอ้อยสองเดือนเนาะค่ะเนาะ อืมมองหาพี่น้องอืม มึงดู หญ้ากำลังขึ้น ฝากรับชมคลิปหน่อยเด้อจ้าขอบคุณค่ะ อืม เป็นตะได้กินเหี่ยกินแห้งบ่ นี่ล่ะจ้าอ้อยสองเดือนหาไรเนาะ ปลูกไม้จ้า อันสนสองเดือนค่ะพี่น้องอืมเบิ่งอรวดมื้อเจ้าเบิ่งอรวดนี่อ้อยสองเดือนเด้อค่ะอืม เบิ่งนะคะโอ้ย อ้อยกำลังสิดีหาพี่น้องอืม มึงดู หญ้ากำลังขึ้น อืม เป็นตะได้กินเหียกินแห้งบ่ นี่แหละจ้าอ้อยสองเดือนหาไรเนาะ ปลูกไม้จ้า อันสนฟังฝนกับบ่มาให้ ฝนบ่เที่ยวเลยแรงไร มีแต่หญ้า หญ้ากำลังขึ้นหญ้ากับบ่ย่านนั่น พุ่นแห้งเบิดแล้วจ้าพี่น้อง เทิงแห้งเทิงตาย อืมสิได้บ่ สิได้ค่าปุ๋ยขึ้นบ่พี่น้อง อืมเบิ่งค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องอืม มาอัปเดตป่าอ้อยเนาะ <laughs> เมื่อนี้ได้ออกมาหน้าเจ้าของซุปเปอร์ฝนอันปุ๋ยก็ได้ อืม อ้อยก็กำลังสิขึ้นกำลังอยากงาม สมาเป็นแนวนี้จ้า คุณน่ะมิตรหยา สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องอืม มาอัปเดตป่าอ้อยเนาะ <laughs> เมื่อนี้ได้ออกมาหน้าเจ้าของซุปพุ่นแห้งเบิดแล้วจ้าพี่น้อง เทิงแห้งเทิงตาย อืมสิได้บ่ สิได้ค่าปุ๋ยขึ้นบ่พี่น้อง อืมเบิ่งค่ะ อืม เป็นตะได้กินเหียกินแห้งบ่ นี่แหละจ้าอ้อยสองเดือนหาไรเนาะ ปลูกไม้จ้า อันสนฝากขอบคุณที่รับชมคลิปนะจ้าจารุวันมาอัปเดตป่าอ้อยให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ข้างหลังจารุวันนี่ล่ะอ้อยสองเดือนเนาะค่ะกับต้นทุนก็สูงอยู่เนาะสู้ๆไปค่ะพี่น้องบ๊ายบายฝนอันปุ๋ยก็ได้ อืม อ้อยก็กำลังสิขึ้นกำลังอยากงาม สมาเป็นแนวนี้จ้า คุณน่ะมิตรหยาฝากรับชมคลิปนะเด้อจ้าขอบคุณค่ะอ้อยอรด <laughs> เบิ่งค่ะเบิ่งข้างหลังจารุวันเด้อค่ะอืม นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะจ้าอ้อยสองเดือนเนาะค่ะเนาะ อืมมองสิได้ เฮ็ดจังไดสิได้อ้อยโอ้ย เลาะมาเบิ่งแก่นี่กัน ก็สิประมาณนี้ล่ะอืมไล่ละลูกคุณเด้อแห้งกะแห้งคักคักพี่น้อง มองแรงกะแรงคักมอง มึงดู สิเฮ็ดจังไดสิได้ทุน อืม เฮ็ดจังไดพุ่นแห้งเบิดแล้วจ้าพี่น้อง เทิงแห้งเทิงตาย อืมสิได้บ่ สิได้ค่าปุ๋ยขึ้นบ่พี่น้อง อืม เบิ่งค่ะฝากรับชมคลิปนะเด้อจ้าขอบคุณค่ะอืมฝนกับบ่มาให้ ฝนบ่เที่ยวเลยแรงไร มีแต่หญ้า หญ้ากำลังขึ้นหญ้ากับบ่ย่านนั่น เบิ่งค่ะเบิ่งข้างหลังจารุวันเด้อค่ะ เบิ่งเครื่องทุน อืม เป็นทิวไปพุ่นละจ้ากำลังขึ้น กำลังสีได้กำลังสีงามเออฝนอันปุ๋ยก็ได้ อืม อ้อยก็กำลังสิขึ้นกำลังอยากงาม สมาเป็นแนวนี้จ้า คุณน่ะมิตรหยาขอบคุณที่รับชมคลิปนะจ้าจารุวันมาอัปเดตป่าอ้อยให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ข้างหลังจารุวันนี่ล่ะอ้อยสองเดือนเนาะค่ะกับต้นทุนก็สูงอยู่เนาะสู้ๆไปค่ะพี่น้องบ๊ายบายอ้อยอรด เบิ่งค่ะเบิ่งข้างหลังจารุวรรณเด้อค่ะอืม นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะจ้าอ้อยสองเดือนเนาะค่ะเนาะ อืมมองได้ฝากรับชมคลิปหน่อยเด้อจ้าขอบคุณค่ะได้ฝากรับชมคลิปหน่อยเด้อจ้าขอบคุณค่ะสองเดือนค่ะพี่น้องอืมเบิ่งอรวดมื้อเจ้าเบิ่งอรวดนี่อ้อยสองเดือนเด้อค่ะอืม เบิ่งนะคะโอ้ย อ้อยกำลังสิดี เบิ่งค่ะเบิ่งข้างหลังจารุวรรณเด้อค่ะ เบิ่งเครื่องทุน อืม เป็นทิวไปพุ่นละจ้ากำลังขึ้น กำลังสีได้กำลังสีงามแห้งกะแห้งคักคักพี่น้อง มองแรงกะแรงคักมอง มึงดู สิเฮ็ดจังไดสิได้ทุน อืม เฮ็ดจังไดขอบคุณที่รับชมคลิปนะจ้าจารุวรรณมาอัปเดตป่าอ้อยให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ข้างหลังจารุวรรณนี่ล่ะอ้อยสองเดือนเนาะค่ะกับต้นทุนก็สูงอยู่เนาะสู้ๆไปค่ะพี่น้องบ๊ายบายอ้อยอรวด <laughs> เบิ่งค่ะเบิ่งข้างหลังจารุวรรณเด้อค่ะอืม นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะจ้าอ้อยสองเดือนเนาะค่ะเนาะ อืมมองได้ฝากรับชมคลิปหน่อยเด้อจ้าขอบคุณค่ะเออฝนอันปุ๋ยก็ได้ อืม อ้อยก็กำลังสิขึ้นกำลังอยากงาม สมาเป็นแนวนี้จ้า